หลังจากที่พวกเราได้พักผ่อนกันมาสักระยะนะครับ ก็คิดว่าได้เวลาแล้วที่เราต้องออกเดินทางอีกสักครั้งนะครับ ในครั้งนี้นะครับ เราตัดสินใจที่จะไปลาวใต้อีกครั้งครับ เพราะครั้งก่อนนะครับ เราไปไม่ถึงตาดแซปองลายนะครับ แต่ว่าครั้งนี้นะครับ เรามีสถานที่ใหม่ๆ ที่จะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ไปเที่ยวได้ไปสัมผัสบรรยากาศที่มีธรรมชาติคือแบบดีมากๆนะฮะ ส่วนพวกเราจะไปที่ไหนนะครับ อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามคลิปนี้ดีๆนะครับ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ช่องไปเที่ยวกันด้วยนะครับผม
วันนี้นะครับเราก็เดินทางกันตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปที่สปปลาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบนี้เราจะไปไหนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันได้เลยนะครับผม เนี่ยนะครับก็คือเขื่อนสิรินธรนะครับ ที่เราเคย แนะนำไปในคลิปก่อนนะครับ กำลังสวยเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เกือบเกือบแปดโมงนะครับ โอ้วิวกำลังดีเลยนะครับ ที่สิรินธรนะครับ ใครอยากมาเที่ยวมาชมความสวยงามของเขื่อนสิรินธรก็มาได้นะครับ ที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ในระหว่างที่เรากำลังเดินทางนะครับคุณผู้ชม ผมนะครับก็ได้แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มปตทก่อนที่จะข้ามไปที่ประเทศลาวนะครับ แต่ก็เกิดปัญหาขึ้นจนได้ครับคุณผู้ชม เนื่องจากลุงดำของผมนะครับมีอายุมากแล้วนะครับ ก็ทำให้สายน้ำมันของรถคันนี้นะครับชำรุดนะครับ เราจึงทำการแวะปั๊มเพื่อแก้ไขชั่วคราวไปก่อนนะครับ
ทริปนี้นะครับเราเริ่มด้วยท่อน้ำมันรั่วนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ เปิดเปิดคลิปด้วยด้วยท่อน้ำมันรั่วเลย นี่นะครับ ครับ ก็ ระหว่างที่รถเราท่อน้ำมันแตกนะครับ ก็มีน้องๆที่เป็นช่างนะครับ ที่สิรินธรนะครับมาช่วย ดูแลนะครับ ต้องขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ นี่นะครับ
น้องๆช่างฝีมือ
และเมื่อพวกเราซ่อมรถเสร็จนะครับคุณผู้ชมเราก็ทำการเดินทางข้ามด่านนะครับ เพื่อที่จะข้ามไปประเทศลาวนะครับ ในส่วนนี้นะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมพาสปอร์ตรถพาสปอร์ตคนนะครับ แล้วก็เงินเดินทางด้วยนะครับผมและหากพร้อมทุกอย่างแล้วนะครับ เตรียมตัวเดินทางเข้าสู่ประเทศลาวได้เลย go ขับรถมาจากปากเซประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็จะมาถึงที่จังหวัดปากซองนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะหนาวเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าเป็นจุดสูงสุดของประเทศลาวเลยนะครับ และเราก็จะไม่พลาดที่จะแวะกินเฝอร้านประจำของเรานะครับ เวลาเรามาปากซองเนี่ยเราก็จะแวะร้านนี้ประจำนะครับ รสชาติดีเลยทีเดียวนะครับ และเมื่อเราทานเสร็จนะครับ เราก็จะไปที่ร้านกาแฟหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับ ซึ่งร้านนี้นะครับคนที่เนี่ยเขาบอกว่ามีก้อนระเบิดที่ถูกใช้งานแล้วนะครับ วางอยู่เต็มไปหมดนะครับ
และระหว่างทางนะครับ เราก็ได้แวะที่ร้านกาแฟ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ เป็นร้านที่ย้อนยุคนะครับ และก็มีประวัติศาสตร์มากมายนะครับ ทั้งรอยกระสุนนะครับ ทั้งมีพวกระเบิดเก่าๆอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ร้านนี้ก็อยู่ทางไปไร่ลี้ลับนะครับ ที่เราจะไปนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าใครผ่านมาทางนี้นะครับ ปากซองนะครับ ก็แวะมาได้นะครับ กาแฟอร่อยนะครับ ทางมาไร่ลี้ลับนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ แต่ว่าฝุ่นจะเยอะนิดนึงครับ ตรงนี้ก็ดินค่อนข้างแข็งนะครับ ไม่ต้องใช้โฟก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้โฟก็ได้นะ ไปได้ปกติครับผม โอเค แต่ว่ารถเก๋งก็มาไม่ได้เหมือนเดิมครับ ต้องเป็นรถสูง ยกสูงหรือกระบะนะครับ นะ นี่นะครับ พอเราขับมาเรื่อยๆเราก็จะเจอ Welcome Adventure Jeep Tour Trekking นะครับ นี่ อ่า เข้ามานะครับ เราก็จะเจอสวน สวยมากนะครับ วิวดีมากๆ อากาศดีนะครับ ขนาดเป็นตอนเที่ยงนะเนี่ย อากาศยังโคตรดีอ่ะ นะครับ ที่นี่ชื่อว่าไร่ลี้ลับ ลี้ลับสมชื่อนะครับ มายากเหมือนกันนะ น้อง น้องจะอ้วกแล้วนะครับ น้องชายจะอ้วกแล้ว <laughs> โอ้ วิวดีมากนะครับ อากาศน่าจะดีมาก โอเคเลย
เออใช่คือ
อันนี้นะครับ ก็เป็นทางขึ้นไปข้างบนนะครับ ที่วิวดีมากๆเลยนะครับ ตรงนี้คือสองข้างทางนะครับ จะเต็มไปด้วยต้นกาแฟนะครับ แล้วก็เป็นเนินขึ้นไปนะครับ ทางก็ไม่ได้ลำบากนะครับ เพราะว่าเรามาตอนหน้าหนาวนะครับ ก็ไม่มีฝนไม่มีอะไรนะ ผมว่าวิวดีสุดๆเลยนะครับ น้องอาร์ตคิดว่าไงครับ วิวดีไหมฮะ
ดีมากครับรู้สึกว่าเราเหมือนมาอ่าอุโมงค์ต้นไม้ด้วย feel หนึ่งนะครับแล้วก็สองข้างทางนี้ก็จะเป็นอ่าไม่ทราบว่าเป็นต้นอะไรเหมือนกันนะ
ต้นกาแฟ
เออต้นกาแฟแล้ว
อ่า
เออนะครับสวยสวยครับสวยตอนนี้ก็กำลังจะทางเอ่อกำลังจะขึ้นไปบนยอดเขาแล้วนะครับตอนนี้
อืม อ่ายอดเขาลี้ลับนะครับผม
อ่าเราขอรีรับนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิว
จะสวยขนาดไหน
ใช่ครับ
โอเคครับผม
เรียกได้ว่าคุ้มเหนื่อยจริงๆนะครับสำหรับวิวบนยอดเขาของไร่ลี้ลับนี้นะครับบรรยากาศโดยรวมนะครับอากาศเย็นสบายปกคลุมไปด้วยหมอกบางๆนะครับแสงแดดที่ส่องเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าธรรมชาติที่เนี่ยมันสดจริงๆเลยนะครับสำหรับคืนนี้นะครับพวกเราก็จะตั้งแคมป์กันบนเขานี่แหละครับทำอาหารกินแล้วก็ได้เครื่องดื่มเย็นๆก็คงจะฟินไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ
เนี่ยครับก็เป็นการกินกันตอนเย็นนะครับ ก็จะมี สุกี้
สุกี้ฮ่องกง
เวอร์ชัน สุกี้เวอร์ชันที่สามารถใส่
เวอร์ชันขี้เมา
ปลากระป๋องแล้วก็ หม่าล่าได้นะครับ เป็นเวอร์ชันขี้เมานะครับ เป็นไงบ้างครับพี่แม็ก พี่แขกนะครับ ยังไม่ได้กินครับพี่ยังไม่ได้กิน
ชิม แล้วชิม โฆษณามาหลายคนนะ
ครับ
มาหลามาหลา
ไม่ไม่ใช่ของผมครับไม่ใช่ของผม
แซ่บแซ่บ แซ่บ แซ่บน้ำหมาล่ะเนี่ย ผมหมาล่าเจ้าเป็นคนเอามา
เนี่ย
ก็เช้าแล้วนะครับคุณผู้ชม เช้านี้อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า องศานะครับ ซึ่งเย็นมากๆนะครับ แต่น่าเสียดายนะครับ ช่วงนี้ไม่มีหมอกนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ถ้ามาหน้าฝนเนี่ยไม่อยากจะคิดเลยนะครับ ว่าหมอกจะลงเยอะขนาดใดนะครับ เสพบรรยากาศกันอยู่สักพักนะครับ พวกเราก็เริ่มหิวแล้วนะครับ ก็ตามสไตล์แคมปิ้งอะครับทุกคน เราได้เตรียมมาม่ามานะครับ เป็นทางที่เราจะใช้ชีวิตรอดได้ในป่าแน่นอนฮะเมื่อเรากินเสร็จนะครับ เราก็เก็บของเก็บเต็นท์เก็บขยะนะครับ เพราะว่าเรามาธรรมชาตินะครับ เราต้องรักษาธรรมชาติด้วยนะครับ พอเรามาถึงข้างล่างนะครับ เราก็ได้พบกับพี่คำสอนนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของไร่นะครับ ซึ่งไร่ของพี่คำสอนนะครับ ส่วนมากก็จะปลูกกาแฟนะครับ พี่แกก็เลยโชว์ฝีมือชงกาแฟให้พวกเรากินด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าลีลาไม่ธรรมดาเลยนะครับ สำหรับเจ้าของไร่กาแฟนะครับและเราก็นั่งจิบกาแฟไปเรื่อยๆ แล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ได้คุยกันไปต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัฒนธรรม การเป็นอยู่ และพี่แกก็ได้แนะนำที่เที่ยวต่างๆให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ขอปิดคลิปไปกับพี่คำสอนนะกันนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ แน่นอนว่าเราจะไปบุกแซพะแซปองลายแน่นอนครับ รอติดตามได้เลยครับเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ